สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่องมิสเตอร์เกมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ วันนี้ชวนคุณผู้ชมนะฮะมากินส้มตำด้วยกัน มีปลาเผาหนึ่งตัวตัวใหญ่ๆเลยครับคุณผู้ชมโหร้อนๆเลยครับผม
นนท์ไม่ดูไม่อีกแล้ว
ปลาเผากับส้มตำ
ไม่แล้วใช่ไหม
นนท์ไม่ดูไม่อีกแล้ว
<laughs> มา
คือแบบ
ไม่พูดมากให้เสียเวลาครับผมเรามากินกันเลยอ่า
พลิกแป๊บเดียวมันไหม้เลย
นี่
อือหือ
ปลาเผากินกับส้มตำ
จริง
เมเมนูเก่าเมนูดั้งเดิม
ๆแต่ผมไม่ค่อยชอบกินปลาไงปลา
มากินส้มตำงั้น
ตำบักหุ่ง
ผมผมขายปลาผมกินปลาบ่อย
กินบ่อย
อืม <laughs> ยังไงก็กินส้มตำ
กินกินปลาด้วย
<laughs> อ้าว <laughs> มันต้องกินปลาแล้วกินหนังปลาดีกว่า
โอ้ยหนังปลานี้ผมชอบนี่เดี๋ยวผมกินให้ดู
อุ้ย ไหม้ทั้งไหม้ทั้งเค็มอ่ะ
<laughs> เค็มเค็มไม่ต้องกิน
นี่
โอ้โห อร่อย
นี่ครับคุณผู้ชม บ้านคนที่มีปลาเยอะต้องกินหัวปลาครับผมอาไป
ผมกินหัวปลาไม่เป็น
ใส่กินหัวปลา
<laughs> มาคุณผู้ชม
นี่ผมส้มตำก่อนเลย
ลุยครับผมส้มตำแซ่บๆครับผม
รสชาติเป็นไงเนี่ยพี่เกม
มาครับทุกคน
รสชาติวันนี้
ปรุงอ่ะ
เด็ดเหมือนคนทำ
เหรอ
ถูกต้อง
อืมไม่น่าเชื่อถือเลย
อืม อืม
อื้อหือ
เป็นไงล่ะ
อืม
อืม
ผมก็เห็นเด็ดทุกวันอ่ะ
อืมเชื่อไหมล่ะ
อืม
<laughs> นี่คุณผู้ชม มีคุณผู้ชมนะครับ บอกว่าเวลาแมลงวันมาตอมเนี่ยให้ใช้มะกรูด ผมก็เอามาสามลูก เออ มันก็ไปนะ เห็นไหม เมื่อกี้
นี่นี่ไงนี่นี่
ไม่เมื่อกี้มันเยอะกว่านี้ เมื่อกี้มันแบบมันมาสี่ห้าตัว
ใช่
ตอนนี้มันเหลือแค่ตัวสองตัว
อือหือ
จะได้ไม่ต้อง ยื้อมาบ่อย อ้าวไป ผมไม่ชอบกินในท้องปลาครับผม มันจะมัน
ก็รู้ดีอยู่
มันหอม
ก็รู้กันอยู่ว่า
<laughs>
รสชาติมันเป็นยังไง
มันหอม มันมัน แล้วก็มันได้กลิ่นของสมุนไพรด้วยไง
ได้ไขมันด้วยเยอะกว่าพิเศษ
เวลากินท้องพุงปลาต้องต้องนั่งนั่งไซส์ดีๆครับทุกคน
ดูก้างดูอะไรมันนะ
อือหือ
อ้าว ทำไมเป็นอย่างเงี้ย
<laughs> แย่งแย่ง
<laughs>
ตรงนั้นเส้นมันเยอะไง อืม ชะอม
มาแล้ว มาแล้ว มาคูด มาคูด ไล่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 
โอ้ย
<laughs>
เข้าตา
นี่กินชะอมแล้วกินแบบนี้
หืม
อืมอืม
เล็กรุดที่จะอมออกมาให้
กินก้านมันก่อนนะ
อืม พี่เกมเอาสลัดมาน้อยมากเลยเนี่ย
อ่ะ เริ่ม
ต้องต้องการผัก
มามีผักหลายอย่างไงอืม
อืม
ไม่ได้กินสลัดนานนี่ร่างกายต้องการสลัดมากเลย
<laughs> มันเป็นน้ำส้มตำ
อืม
เยอะ
น้ำน้ำส้มตำอร่อยมาก
ช้อนไหมมาซดอ่ะ
เอาไหม
อืม
อ๋อ อืม กินปลาดีกว่า
อือ
ตอนเด็กเป็นอย่างบ่อยเลยผมอะ เข่ากลางป่าแล้วมันติดคอ
ปัญหาคนเฒ่าคนแก่เขาจะว่า
<laughs> แล้วมันไปติดอยู่ตรงไอ้ ใกล้ๆหลอดลมอะ ดึงไม่ออก
อืม ไม่น่าโตมาได้เนาะ
ไม่น่ารอดมาแล้ว
<laughs> คนตายยากอะ
อืม ไม่น่ารอดมาได้ครับคุณผู้ชม ตั้งแต่ตกบันไดหน้าบ้านผมแล้ว
ตอนเด็กผมร้ายไง
ร้ายมาก
อืม
แล้วโทษพ่อผมผลักด้วยนะ พ่อผมตายไปแล้วทุกคนแล้วโทษพ่อผมผลักตกตกบ้านอ่ะ ทำบุญร้อยวันอ่ะ
ประมาณ สามสี่ขวบเลยไหมตอนนั้นวิ่ง
วิ่งรอบบ้านอ่ะผมยังรำคาญเลย
เดี๋ยวผมเริ่มจำความได้แล้วจำได้ตอนตก
ผมกำลังพูดเลยอืมรำคาญแน่นอนแป๊บหนึ่งอะตกหน้าบ้านเลย โทษว่าพ่อผลัก วิญญาณเป็นผีผีผลัก
<laughs>
แต่เป็นวิญญาณพ่อ วันทำบุญร้อยวันไง
ตอนเด็กไงเล่นกับอันนี้พ่อพี่เกมบ่อยไง
ไม่รู้ว่าทำบุญร้อยวันพ่อพี่เกมผมได้มาหรือเปล่าไม่รู้
อืม ตอนนั้นมิกยังเด็กอยู่
ผมจำได้ว่า แก้วเขาวิ่งเข้าไป <laughs> วิ่งสวนแก้วอะ
แก้วแตก
แก้วแตกหมดเลย
มันปลาเขาบอกว่าดีกว่ามันหมูใช่ไหม
ดีกว่า
เลือดปลาเผาอร่อยมากนะพี่เกม เลือดปลาตรงหัวดุมมัน
หวานเนาะเลือดปลา
โอ้เรามันเยอะเลยแขน
มันหวานมากเลย โอ้โห
เอาเลยอ่ะเต็มที่เต็มที่
<laughs> เอาไหนอีกอะ
ผมไม่น่าบอกว่ามันหวาน
คือวันนี้เบาหวานไม่ขึ้นไม่เลิกอ่ะ
อื้อหือ
ยัง
ปัง
กินดีๆนะฮะ กลับไปโรงพยาบาล
ตำเหงือก
กลางที่คอข้าวเหนียวเนาะ
เออข้าวเหนียววะ
ข้าวโพดโอ้โหข้าวโพด
โอ้พี่เกมเอาแต่มันมาให้ผมเลยแล้วพี่เกมบอกชอบพี่พี่เกมชอบกินพุงเนาะพุง
นี่ไงพุงของพี่นี่
ไม่ใช่อันนี้ไงเนี่ย
อ๋อ
คือผมกินในส่วนที่แบบแห้งๆอ่ะ
เนี่ย
<laughs> พี่เกมอัดแต่มันอัดเต็มที่
กินไหมอ่ะ ก็จะได้อ้วนๆกับเขาบ้างไง
คือไม่ไม่ค่อยชอบกินมันรู้สึกแบบกินไปเยอะมันแบบตาลายอ่ะเป็นไหม
ปลาทอดนี้ผมชอบกินตรงท้องมันมากที่สุด เพราะว่ามันกรอบแล้วก็มันหอม
ปลาแซลมอนอ่ะเด็กชอบไหม ปรุงปรุงปลาแซลมอนอ่ะ
อันนั้นคือสุดยอดสุด
ก็
มัน
ไม่เห็นชอบเลย
มันมันเกินนั้นอ่ะ
มัน
พริก อืมผักกาดอันนี้มันมาก
ก้างน้อย
อันนี้คือผมเป็นพ่อค้าปลาผมต้องมานั่งไซส์ <laughs> ก้างปลา อร่อยดี
ใกล้จะสงกรานต์แล้ว คุณผู้ชมได้กลับบ้านกันไหมเอ่ย ปีนี้เนี่ยได้กลับบ้านกันเนาะ
เฮ้ยผมเห็นรถมาเป็นสายเลยเนี่ย
อือหือ
แถวบ้านเราอะ
ผมออกไปด้านนอกมาแบบโอ้โหรถแบบ
เพราะว่าเขา
เขากลับบ้าน
อืม
เขาไม่ได้เคอร์ฟิวแล้วเนาะไม่ได้แบบห้ามแล้วนะ
ใช่ครับ
กลับได้แล้วปีนี้ แต่ก็ระวังนิดนึงแค่นั้นเอง แถวบ้านเราก็ติดกันเยอะนะครับผม พวกพี่พวกน้องพวกป้าพวกเพื่อนก็ติดกันเต็มครับผม
เพื่อนผมยังติดเลย
ส่วน ส่วนพวกเราเนี่ยยังรอดอยู่นะครับผมเขียนยันคงกระพันติดหน้าผากแล้วนะคุณผู้ชม
ครับผม
แต่ผมเนี่ยเกือบละเกือบติดละ
<laughs>
ทำไม
เพื่อนเพื่อนติดไง
อืม
แล้วตอนตอนนั้นลองตรวจอีกทีผมไม่เป็น <laughs> แล้วมันมาเล่นด้วยกันทุกวันด้วยนะ
อืมก็พี่เขียนยันกับคงกระพันไว้แล้วไง
อ๋อ
อืม
ของดีจริง
ของดีไงคุณผู้ชม
ลูก ลูกหลานพี่แกมาไม่ไม่ค่อยมีติดหรอกเออไม่ใช่ดิติดอยู่นู่นแล้วสองคน
อืม อันนั้นอันนั้นไม่ได้เป่าให้
อ๋อ
ไม่ค่อยได้มา
<laughs> มาไม่ได้ครับ น่องเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนกัดน่อง
กระโพดนะครับ
ตกอีกอีก หลังสงกรานต์เนาะติดอีกเนาะ
อืม
ฮะตกหลังสงกรานต์ติดกันหมดอีกเนาะสาม
อืมเขียน
ไม่ยัน
คนเนาะ
หน้าเลยอะ
ยันเราเหี่ยวไง
ลบคลิปนี้ทิ้งอะ
<laughs> ยันยันไม่ไม่ขังจริง
โฆษณาไว้อย่างดีอะ
แฟนพระรอดแล้ว
รอดไปไหน
รอดมานี้ติดวันหน้า
<laughs> อืม เราอาจจะเราอาจจะแบบ ไปติดอยู่ในซีซั่นที่ว่าไม่ไม่ร้ายแรงไม่ไม่มีไม่มีการเสียชีวิตขึ้นมาแล้วอะไรอย่างนี้ก็ได้
อาจจะเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดา
ใช่อาจจะแบบ
อันนี้ก็เบาแล้วนะ ซีซั่นนี้
เบาเบา
นี่ก็เบาแล้วครับ
ซีซั่นนี้ก็เบารักษาแป๊บเดียว
แต่ก็ยังว่าเลยจะติดทำไมอ่ะ
ใช่
อ่ะติดให้มีภูมิ
ภูมิลำเนาเหรอ <laughs>
วัยรุ่น สิบเจ็ดสิบแปดนี่ผมเห็นติดกันไม่เห็นออกอาการเลยนะเพื่อนผมบางคนมันบอกมันไม่เป็นไรเลย
เหรอแล้วทำไมตรวจอ่ะ
ไม่รู้ คนรอบข้างเขาติดไง
ไม่ บางคนบางคนติดแต่ไม่แสดงอาการก็มีนะ
ใช่ ไม่เป็นไรเลยบางคนอ่ะ หรืออาจจะเป็นแค่หวัด
นั่นแหละหวัดเจ็บคอนั่นแหละ
ยังดี <laughs> ท้องล้วนๆเลย
อ้าวเป็นส่วนที่อร่อยนะทุกคนเนาะ
อร่อยมาก
ท้องอ่ะอร่อยมากเลยนะ
อ่า
ไปใช่พี่ไปเจอปลาเผาเจ้าหนึ่งที่เชียงใหม่
มันหอม
ตรงหัวดงอ่ะคุณผู้ชมไปบ้านพี่สาวอ่ะเจ้านั้นเขาอร่อยมากเลยนะตรงตรงท้องอ่ะเขาจะใส่สมุนไพรสับ อันนี้เขาแค่ยัดตะไคร้ยัดอะไรไงตอนนั้นเขาสับเป็นฝอยเลย
มันจะมีพวกพริกตะไคร้อะไรพวกนั้น
อ่าพริกตะไคร้แล้วมันหอมมันหวานมัน กลมกล่อมอ่ะทุกคน
เอาง่ายคืออร่อย
น้ำจิ้มเขาอร่อยมากอันนั้นคือสุดยอดมากเลย แต่นี่น้ำจิ้มดูแล้วไม่อร่อยพี่ก็เลยทิ้งน้ำจิ้มไปแล้ว
ถ้าน้ำจิ้มแถวบ้านเรามันก็แบบจืดๆเปรี้ยว
อืม
บางเจ้าก็แบบจืด
ๆจืดแล้วก็เปรี้ยว
เจ้าก็เผ็ด
รสชาติประมาณเนี้ย
น้ำจิ้มสามรสมันต้องเด็ดปลาเผาอ่ะ
ใช่ครับผมมันต้องแบบเผ็ด
ใช่น้ำจิ้ม
เปรี้ยวหวาน
น้ำจิ้มน่าต้องเป็นเลิศเลยนะใครขายปลาเผาอ่ะ
แต่บางเจ้านี่ก็เผ็ดหูอื้อนะน้ำจิ้มอะ
น้ำจิ้มต้องอร่อย
ถ้าน้ำจิ้มไม่อร่อยคือ
ใช่
ขายไม่ค่อยจะได้
ปลาต้องสดน้ำจิ้มต้องอร่อยปลาต้องหวาน อืม
เหมือนที่ผมไปขายอยู่ผาเต่า
ขายดีไหม
ขายดีนะ
อันนี้ก็ปลาสดหวานดีเนี่ยอร่อยดี
ทำ
เนื้อไม่แห้ง เนื้อหวาน
แม้แต่ถ้าเป็นพาปลาผมนะแบบ
อืม
อร่อยกว่านี้
อ่ะ
ถูกกว่านี้ด้วย
อือหือ
ขาย
สุดยอดแห่งการโปรโมท
ขายให้ได้ตัวละร้อยเลย
อือหือ
อืม
สำหรับพี่เกมคนเดียวนะ
อ๋อ
คนอื่นแท้
โปรโมทของเยอะ
ตัวให้คนอื่น
คุณผู้ชมช่วงโปรโมทแล้ว
คนอื่นตัวให้
สองร้อย
อืม
ขึ้นมาเท่าตัว
คน คนละเองอ่ะ
คนเองเอาร้อยเอาห้าสิบบาทพอแล้ว
โอ้ยสึกกินทุกวันไปไอ้สึกกินทุกวัน
เออห้าสิบพอ
ปลาซิวนะ
อืมวันนี้ก็ปลาเผาหมดเลยครับคุณผู้ชมส้มตำก็โอ้โหเสียดายช้อนมาได้ซดน้ำส้มตำอร่อยๆเนาะ
เกือบหมดเหมือนกัน
น้ำอร่อยมากเลยนะ
เมื่อกี้บอกลืมช้อนก็ไม่ได้วิ่งไปเอาเนาะไม่เป็นไร
ยังเอาอีก
อ่ะ ของอร่อยนะบอกแล้ว
อือหือ
ต้องต้องกัดต้องเคี้ยว ต้องเล็มต้องแคะต้องเล็ม
หนังมันอะหนังมัน
พี่เกมกัดไปแล้วแบบ
แม่เนี่ย
ผมว่าพี่เอ็มพี่เกมกัดแล้ว
กัดที่ไหนเรามันวางอยู่ตรงนี้
ตะวังอยู่เนี่ย
เออ
โลกระแวง
ไม่แล้วก้างมันหายไปไหนหมดอะพี่เกม
ดึงออกไปแล้วพี่ดึงทีละชิ้นละชิ้นออกไป โอเคคุณผู้ชมคลิปนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับมากินส้มตำด้วยกันวันนี้ก็ส้มตำปลาเผาครับผมหอมๆอร่อยนะครับผมส้มตำก็แซ่บมากเลยนะฮะตอนนี้ก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน
เสียดายผัก
ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพบเจอกับผมและน้องๆในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ